สวัสดีครับผมอาจารย์เกษมทิพยเมธากุลนะครับทุกท่านกำลังอยู่ในรายการคนกลองคุยกันนะครับ EP นี้เป็น EP ที่326แล้วนะครับผมนะฮะวันนี้วันที่29 เมษายนพุทธศักราช2563นะครับหรือว่าปี 2020 ครับผมนะฮะปกติเราจะเจอกันประมาณ ช่วงกักตัวแบบนี้ก็จะเจอกันประมาณ 11 โมง 11 โมงครึ่งนะครับผมนะฮะแต่ว่าช่วงที่ผมกำลังจะไลฟ์เนี่ยตอนประมาณ 11 โมงเนี่ยพอดีฝนมันตกนะฮะแล้วก็ฝนตกหนักมากๆนะครับผมนะฮะห้องที่ผมใช้ในการไลฟ์สดเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนของลูกสาวนะฮะซึ่งเป็นห้องนอนในอนาคตนั่นแหละนะครับซึ่งจะติดกับหน้าต่างแล้วก็จะมีฝ้านะครับแล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยเสียงจะค่อนข้างที่จะดังมากนะครับก็จะเข้ามาในห้องนี้เลยนะฮะซึ่งห้องนี้ไม่ใช่ห้องเก็บเสียงอะไรเป็นห้องธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝนตกก็จะยากต่อการจัดรายการนะครับผมก็ต้องรอให้ฝนหยุดก่อนซึ่งตอนนี้ฝนหยุดละเราต้องรีบฉวยโอกาสในการไลฟ์สอนกันเลยนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดฝนตกเนี่ยจะลำบากกันอีกนะครับผมก็เลยรีบที่จะรีบจัดรายการกันก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะหัวใจรัวๆให้ด้วยนะครับพิมพ์คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตกดแชร์ก่อนนะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดแชร์รบกวนช่วยกันกดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะวันนี้ผมต้องบอกกันเลยว่าจะเป็นเรื่องของ Double Paradiddle นะครับในตอนที่2นะฮะ ซึ่งเป็นการสอนแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมนะฮะหลังจากที่ผมสอนไปแล้วนะครับในรูปแบบของการเล่น Double Paradiddle แบบ16 โน้ตนะครับหรือว่าเขบ็ต2ชั้นว่าถ้าเราจะสอนให้คนเล่นตัวของ rudiment นี้ได้นะครับผมนะฮะมีวิธีการฝึก ซ้อมแล้วก็มีวิธีการสอนอย่างไรนะครับผมนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะสอนนะครับในรูปแบบของ6พยางค์ครับผมนะฮะหรือว่าในรูปแบบของโน้ต3พยางค์นั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าตัวของ Double Paradiddle เนี่ยมันจะนิยมเล่นกันในกลุ่มของ3หรือว่ากลุ่มของ6พยางค์นั่นเองนะครับหลายๆคนจะสงสัยว่าถ้าเราต้องการที่จะสอนให้คนเนี่ยเล่น Double Paradiddle ในรูปแบบของ6พยางค์หรือกลุ่มของ3เนี่ยเราควรจะเริ่มต้นสอนกันอย่างไรนะครับเริ่มกันอย่างไรนะฮะซึ่งนะฮะ EP นี้ผมจะมีเฉลยนะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าเราจะสอนกันอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะใครที่ว่างวันนี้นี่ต้องอยู่ดูเลยด้วยนะครับผมนะฮะเป็นประโยชน์มากๆนะครับผมไม่ได้เป็นประโยชน์แค่ คนที่ต้องการจะฝึกตี rudiment ตัวนี้ได้เท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นประโยชน์ต่อคนที่ต้องการที่จะนำไปสอนด้วยนะครับผมนะนี่ผมพูดไปผมก็กดแชร์ไปด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันแชร์หน่อยก็แล้วกันนี่ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะ โอเค เรียบร้อยครับผมใครยังไม่ได้แชร์รบกวนช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับคุณเบนซ์นะครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับผมนะคุณมือกองนะฮะตัวเล็กนะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับทุกคนนะครับผมนะคนที่ จากประสบการณ์ของผมนะฮะคนที่ เรียกตัวเองว่าตัวเล็กนะครับผมนะส่วนใหญ่จะตัวไม่เล็ก <laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นคุณตัวเล็กนะครับคุณมือกองตัวเล็กก็จากประสบการณ์ผมว่าไม่เล็กนะฮะอ่ะโอเคครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วขอบคุณมากๆนะครับที่พิมพ์คอมเมนต์ทักทายกันหัวใจรัวๆแล้วก็กดแชร์ให้อันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมนะฮะไหนๆก็ช่วงบ่ายแบบนี้นะฮะผมว่าหลายๆคนก็น่าจะทานข้าวเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วก็คาดหวังว่ามือกองหลายๆคนคงจะตื่นนอนแล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นหลังฝนตกแบบนี้ถ้าเราไม่หากิจกรรมหรือว่าอีเวนต์นะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเคลื่อนที่หรือเป็นการเคลื่อนไหวนะครับผมนะมันจะทำให้ง่วงนอนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมาซ้อมกันเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยชมรายการของผมมาก่อนต้องบอกว่ารายการของอาจารย์เกษมเนี่ยจะเป็นรายการสอน rudiment นะครับแบบพื้นฐานเลยนะครับแล้วก็จะได้ผลมากที่สุดก็คือนะฮะเราต้องตีไปพร้อมกันครับคือซ้อมไปด้วยกันนะครับเป็นการเรียนการสอนแบบ interactive นะครับคือผู้เรียนกับผู้สอนได้ร่วมกันทำกิจกรรมนะครับปฏิบัติซ้อมไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ดูอย่างเดียวนะครับแล้วบอกตัวเองว่าฉันเสพเยอะโดยการดูฉันเก่งขึ้นแล้วนะผมบอกกันเลยว่าไม่นะฮะสำหรับคนที่ดูเยอะๆนะครับผมนะคุณอาจจะรู้มากขึ้นนะครับแต่คุณไม่ได้เก่งขึ้นเลยนะฮะจริงๆนะครับรู้มากขึ้นแต่ไม่ได้เก่งขึ้นเลยนะครับเพราะการที่เราดูนะฮะเราเสพโดยการดูอย่างเดียวแล้วเราไม่ปฏิบัติเลยนะครับไม่เอาไปฝึกไม่เอาไปทำเลยเนี่ยเราไม่เก่งขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากจะเก่งขึ้นนะครับอย่าดูอย่างเดียวครับเราต้องทำด้วยนะครับต้องปฏิบัติตามด้วยถึงจะเก่งขึ้นได้นะครับผมนะฮะเอาละครับผมก็เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็เข้าสู่รายการเลยก็แล้วกันนะครับแต่ว่าตามธรรมเนียมครับก่อนที่เราจะเข้าสู่รายการนะฮะก็ต้องมีการกล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมสนับสนุนรายการดีๆแบบนี้ให้เกิดขึ้นก่อนนะครับระหว่างนี้นะฮะใครยังไม่มี drum pad ยังไม่มีไม้กลองและหนังสือแบบหัดไปเตรียมมาให้พร้อมเลยนะครับผม โอเคนะฮะรายการดีๆแบบนี้จะปราศจากซึ่งผู้ใหญ่ใจดี ที่สนับสนุนรายการดีๆแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะท่านแรกไปที่มุมนี้เลยครับนี่ครับที่เป็นวงกลมนี่ฮะกลมๆนี่นะครับ TSH นะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดแต้เส้งหงครับสำนักงานใหญ่อยู่ที่อ่อนนุช 70/1 ครับไปเยี่ยมชมกันได้เป็นโชว์รูมดนตรีขนาดใหญ่เครื่องดนตรีครบครันนะฮะคิดถึงเครื่องดนตรีแบบครบวงจรให้คิดถึงห้างหุ้นส่วนจำกัดแต้เส้งหงเลยนะครับซอยอ่อนนุช 70/1 ครับข้างบนนี้ครับนี่ King IT Network นะครับหรือว่า King Intelligent Technology นะครับมาพร้อมกับแบรนด์พันธมิตรตัวนี้ 6 แบรนด์นะครับถ้าเห็นแบรนด์เหล่านี้นะครับให้สังเกตที่ข้างๆผลิตภัณฑ์นะครับว่ามีสติ๊กเกอร์ของ King IT ติดหรือเปล่าสติ๊กเกอร์สีฟ้าตัวหนังสือสีเหลืองทอง ตัวเคสวมมงกุฎแบบนี้เขียนว่า King IT Network หรือว่า King Intelligent Technology ครับถ้าเจอสินค้าเหล่านี้แล้วก็หยิบมาได้เลยครับเพราะของของ King IT นั้นรับประกันตลอดอายุการใช้งานและที่สำคัญคือทุกกรณีด้วยนะครับผมนะฮะคิดถึงอุปกรณ์ network ที่ทันสมัยที่สุดณวินาทีนี้ให้คิดถึง King IT Network เลยนะครับผมนี่ครับนี่ตะกี้เพิ่งมานะเดี๋ยวมาอีกรอบนึงครับมีโลโก้วงเครื่องวงยนต์ล้อมรอบนะครับแล้วมีตาพยาบาลตรงกลางแบบนั้นนะครับผมนะฮะจำง่ายๆเลยนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัด Brass Music ครับ Repair Modify and Supply by Boy นะฮะดูแลเครื่องวงโยธวาทิตของท่านโดยอาจารย์สันตินั่นเองตรวจเช็คแก้ไข Modify แกะสลักลายบนเครื่องดนตรีทองเหลืองครับมาง่ายมากๆกับโกดังแห่งใหม่ครับ Brass Wind and Woodwind Housework ครับตั้งอยู่เลขที่ 37/38 หมู่ 6 ตำบลอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงกักตัวอาจจะเดินทางมายากนะครับอยากจะให้ทาง Brass Music ไปขนเครื่องมาซ่อมนะครับผมนะยินดีเลยนะครับหรือใครที่ต้องการที่จะใช้บริการตามต่างจังหวัดนะครับนะฮะอาจารย์สติมีลูกศิษย์ลูกหาไปเปิดร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่นะครับคุณบอยชลทิศนะครับคุณเลสรูม101คุณบาสขอนแก่นนะครับคุณเอ็มแล้วก็เพชรบูรณ์คุณแม็กนะครับรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตามต่างจังหวัดหรือว่า จะให้ไปรับเครื่องมาซ่อมนะครับผมนะสามารถจดเบอร์ไปได้เลยครับผม 0891204779 ครับอีก1เบอร์นะครับ 0870474556 นะครับผมนะฮะก็ มาได้เลยนะครับ Brass Wind and Woodwind Housework นะครับผมนะฮะเราคือบ้านคุณคือครอบครัวเราครับผมนะฮะ Pearl ครับ the best reason to play drum นะฮะ number one drum in the world นะครับเหตุผลที่ดีที่สุดที่เลือกเล่นกลองคือกลอง Pearl ครับกลองอันดับหนึ่งที่มือกลองทั้งโลกเชื่อใจและมั่นใจครับผมนะฮะ Kingdo ครับ Kingdo Cymbal ครับนะฮะฉาบมืออาชีพราคาจับต้องง่ายครับใครยังไม่เคยลองไม่เคยสัมผัสไม่เคยทดสอบแนะนำเลยครับสำหรับ Kingdo Cymbal ครับ Percussion House ครับนิยามของเสียงที่สมบูรณ์แบบครับเพราะเราเข้าใจจะไม่หยุดพัฒนานะครับจัดจำหน่ายเครื่อง Latin Percussion นะครับ Marching Concert นะครับผมแล้วก็กลองชุดด้วยนะครับใครที่กำลังตามหา sound ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็ sound ที่เกิดการพัฒนาตลอดเวลาผมบอกเลยแบรนด์นี้นี่ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ Percussion House ครับและทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็คือผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมสนับสนุนรายการดีๆแบบนี้ให้เกิดขึ้นนะครับผมอาจารย์เกษมทิพยเมธากุลขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีณโอกาสนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับ เอาละครับผู้ใหญ่ใจดีทำหน้าที่ของท่านเรียบร้อยแล้วนะฮะผมกำลังทำหน้าที่ของผมด้วยการนำความรู้ดีๆแบบนี้มาบอกต่อแจกจ่ายทุกท่านที่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือหน้าจอโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับคราวนี้ตามทุกท่านแหละครับทำหน้าที่ของตัวท่านเองด้วยครับโดยการกดแชร์ครับผมนะฮะกดแชร์วิดีโอนี้ออกไปกดไปเลยครับครั้งแรกที่หน้า wall ของตัวเองใครที่มีเพื่อนเป็นมือกลองนะครับผมนะหรือสนใจเรื่องของกลองเนี่ยต้องแน่นอนเลยครับกดแชร์ในครั้งที่2ครับใครที่อยู่ในกลุ่มของคนกลองหรือกลุ่มของวงโยธวาทิตครับกดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วสุดท้ายครับใครที่มีเพจของตัวเองและคิดว่าวิดีโอแบบนี้เป็น ประโยชน์ต่อลูกเพจของฉันแน่นอนกดแชร์ไปได้เลยขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับที่ช่วยกันเปลี่ยนแปลงสังคมของเราให้เป็นสังคมแห่งการให้ขอบคุณที่ช่วยลงทุนเรื่องของการศึกษาให้กับสังคมเราขอบคุณที่ช่วยกันแชร์วิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะครับวิดีโอนี้นะฮะเป็นวิดีโอความรู้ 100% นะฮะคนแชร์รู้สึกดีแน่นอนแล้วคนรับรู้สึกได้ครับผมนะฮะกดแชร์ไปเลยขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมนะมาอ่านคอมเมนต์กันต่อนะครับใครมีคำถามหรือคอมเมนต์นะครับคุณวิสิตนะครับสวัสดีครับอาจารย์นะฮะสวัสดีครับคุณเอสดรัมนะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมนะคุณแบงค์ฟอสซ่านะครับ สวัสดีครับอาจารย์นะครับมาทักทายมาแชร์ให้แล้วขอบพระคุณมากๆคุณแม็กนะครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับเสร็จงานพอดีเลยโอ้กี่โมงแล้วเนี่ย จะบ่าย 2นะฮะเสร็จงานพอดีเลยโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ซ้อมไม่ได้เต็มที่นะครับคุณโดนัทนะครับสวัสดีตอนกลางวันครับอาจารย์แชร์ให้แล้วครับผมนะ คุณคณาทิพย์โอ้คุณคณาทิพย์นี่หายไปนานเลยนะครับคุณคณาทิพย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับโดนัทนะครับอาจารย์ครับตอนนี้อาจารย์ใช้ไม้ขนาดใดอยู่ครับผมนะผมจะใช้เป็นไม้ marching นะครับนะฮะเป็นไม้ marching ขนาดนี้จะไม่ใช่เป็น 2B 2A 7A 7B ไม่ใช่นะครับเป็นไม้ marching เลยนะฮะไม้ marching ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่า หลักๆก็จะใช้ในการซ้อม rudiment ต่างๆนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมนะจริงๆผมจะมีใช้ไม้อยู่3โมเดลผมจะใช้คำว่า3โมเดลโมเดลแรกก็คือเป็นไม้ marching เพราะว่าผมก็อยู่สาย marching ด้วยนะครับแล้วก็เวลาผมซ้อม rudiment ต่างๆผมก็จะใช้ไม้ marching เป็นไซส์ marching นะครับแล้วก็ไซส์ที่2เนี่ยก็คือว่า เวลาผมเล่นคอนเสิร์ตนะผมอยู่วง RBSO ผมเล่นคอนเสิร์ตผมก็จะใช้ไม้ใน โมเดลที่เป็นเกี่ยวกับคอนเสิร์ตนะครับผมนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็กองชุดครับผมก็มีตีกองชุดบ้างหน่อยนึงนะครับแต่ว่า ไม้กองชุดเนี่ยผมจะใช้ ขนาด 7A นะครับผมเป็นคนที่ถนัดขนาด 7A มากกว่าเพราะว่าขนาด 7A มันจะแบบ ไม่รู้มันรู้สึกคล่องตัวผมไม่ใช่เป็นคนแบบโหดบ้าพลังมากนะตีสบายๆนะเพราะฉะนั้นจะมีโมเดลไม้ที่ผมใช้อยู่3โมเดลซึ่งตอนนี้ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำในช่วงนี้ที่ยังไม่มีงานนะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นซ้อมแล้วก็ไลฟ์สดซะมากกว่าก็จะใช้โมเดลที่เป็นในส่วนของ marching นะฮะ drumstick ซะมากกว่านะครับตอนช่วงนี้นะฮะโอ้ขอบคุณมากๆเลยกับคอมเมนต์นะฮะมีคอมเมนต์เข้ามาพิมพ์เข้ามาทักทายเยอะมากๆเป็นกำลังใจมากๆครับผมนะฮะใครที่มีคำถามนะครับสงสัยอย่างไรนะฮะก็ยินดีที่จะตอบนะครับพิมพ์เข้ามาได้เลย รายการ You Are the One นะครับนะฮะมากลับมาแล้วนะครับวันเสาร์นี้นะครับตอน 4 ทุ่มนะฮะเดี๋ยวเร็วๆนี้นะฮะ หลังจากเทปนี้น่าจะไม่คืนนี้ก็พรุ่งนี้นะครับจะเฉลยแล้วว่า You Are the One นะครับในวันเสาร์นี้ที่ทุกคนจะได้ฟังการสัมภาษณ์แบบพิเศษสุดเนี่ยเป็นใครนะฮะ ก็อดใจติดตามชมนะครับว่า The One สำหรับสัปดาห์นี้คือใครนะฮะเร็วๆนี้เนาะนะฮะใครที่ต้องการจะให้ผมไปสัมภาษณ์นะครับในรายการ You Are the One นะฮะว่าใครคือ The One นะในใจของพวกคุณนะครับผมนะก็สามารถที่จะส่งรายชื่อนะครับ inbox มาได้เลยว่าไม่ต้องเป็นมือกลองก็ได้นะครับเป็นใครก็ได้ที่คุณคิดว่าเขาคือ The One เขาคือคนที่แบบเราต้องคุยกันนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็นมือกลองนะครับหรือไม่จำเป็นต้องเป็นนักดนตรีหรือเป็นนักดนตรีในเครื่องดนตรีอื่นๆก็ได้นะที่คุณคิดว่าเขาคือ The One และอยากจะให้อาจารย์เกษมลองไปคุยกับเขาหน่อยไปสัมภาษณ์เขาหน่อยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับถ้าเกิดคุณแนะนำเข้ามานะในรายชื่อนะครับอย่าลืมทิ้งคำถามไว้ด้วยว่าสิ่งที่คุณอยากจะรู้จากเขาโดยให้ผมเป็นคนถามเนี่ยมีคำถามอะไรบ้างกี่คำถามพิมพ์มาได้เลยนะครับผมจะเป็นตัวแทนและไปถามมาให้นะตอนนี้มีคนส่งมาเยอะอยู่นะครับผมต้องใช้วิธีการเวทนิดนึงนะครับว่าในช่วงนี้มีชื่อของใครที่ถูกโหวตเข้ามาเยอะที่สุดกับคำถามที่น่าสนใจนะครับผมนะแล้วก็ต้องแมทกับ ผู้ที่จะมา สัมภาษณ์นะครับว่าเขาจะว่างหรือเปล่าด้วยนะครับแต่ว่าได้เวลาเหมาะเจาะวันเสาร์นี้ 4 ทุ่มนะฮะเดี๋ยวคืนนี้ไม่คืนนี้พรุ่งนี้ก็จะเฉลยว่า The One สำหรับสัปดาห์นี้เป็นใครนะฮะยังคงนะฮะแนะนำกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับคนที่คิดว่าในใจผมถ้า The One ต้องเป็นคนนี้นะครับผมนะฮะพยายามผมขอนะครับ <laughs> คนที่จะให้ผมสัมภาษณ์ The One เนี่ยผมขออนุญาตหลีกเลี่ยงเรื่องของการเมืองนะครับผมนะไม่ไหวจริงๆนะฮะไม่ไหวจะเคลียร์นะครับเอาเป็นเรื่องอื่นนะครับเอาเป็นเรื่องธุรกิจเอาเป็นเรื่องความสำเร็จเอาเป็นเรื่องของความสุขนะครับผมนะฮะหรือเป็นเรื่องของการตีกลองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับหรือว่าผมเห็นคนเนี้ยเป็น The One เลยคนเนี้ยมันเขาเรียกว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังในการใช้ชีวิตนะฮะอะไรประมาณแบบนี้นะครับสามารถที่จะแนะนำมาได้นะครับพร้อมกับคำถามที่คุณอยากรู้นะครับถ้าไม่ยากจนเกินไปผมสามารถที่จะ contact เขาได้เราได้สัมภาษณ์เขาแน่นอนนะครับผมนะยินดีนะครับแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ พี่แก่เชิดวุฒินะครับสวัสดีครับพี่นะฮะสวัสดีครับนะฮะ คุณแม็กซ์นะครับอาจารย์ใช้ 7A ยี่ห้ออะไรครับ ผมใช้ไซส์นี้อยากลองเปลี่ยนยี่ห้อครับนะฮะผมใช้ Vic Firth ครับผมนะฮะผมใช้ Vic Firth ผมใช้ยี่ห้ออื่นไม่ได้นะครับผมเป็นศิลปินของ Vic Firth ตอนนี้นะฮะสำหรับตอนนี้ผมเป็น Vic Firth เป็นศิลปินของ Vic Firth อยู่ต้องใช้ไมค์ Vic Firth ครับผมใช้ 7A ของ Vic Firth ครับรุ่นธรรมดานะครับไม่ต้องมี signature อะไรเลยนะครับนะผมใช้รุ่นธรรมดานะครับ 7A นะครับ คุณตัวเล็กนะครับอยากให้อาจารย์นะครับสอนลูกส่ง3พยางค์ครับผมนะฮะ เหมาะเจาะมากๆเลยนะฮะเป็นคำถามที่เหมาะเจาะมากๆเพราะวันนี้เนี่ยผมจะสอน Double Paradiddle ในรูปแบบของ3พยางค์นะครับแล้วคนตัวเล็กนะครับคุณตัวเล็กนะสามารถเอาไอ้แบบฝึกหัดเนี้ย ไปใส่ในลูกส่งได้เลยนะครับ ถ้าเรารู้นะครับ loop ของมันนะครับหรือรู้ pattern ของมันนะครับในการที่เราจะฝึกซ้อมหรือว่าเรียนรู้กันในวันนี้ ผมบอกได้เลยว่าคุณตัวเล็กเนี่ยสามารถที่จะเอาโน้ตพวกนี้ไปแจกจ่ายบนกลองชุดได้เลยแบบอิสระนะครับแม่เป็นคำถามที่เข้าล็อกพอดีเหมือนรู้กันมานะครับผมนะเอาละเพื่อความไม่เสียเวลานะครับผมนะฮะ วันนี้เรายังอยู่ใน Rudiment นะครับลำดับที่ 9 นะครับจากหนังสือ 52 Drum Rudiment เล่มนี้ครับหนังสือ 52 Drum Rudiment นะครับลำดับที่ 9 ก็คือ Double Paradiddle นะครับซึ่งวันนี้เป็นตอนที่ 2 นะครับในตอนที่ 1 เนี่ยผมได้สอนไปแล้วว่าถ้าเกิดคุณเจอนะครับเด็กใหม่ๆเลยนะครับยังตี Double Paradiddle ไม่ได้หรือไม่เป็นเนี่ยเราควรจะเริ่มสอนกันอย่างไรนะฮะอธิบายไปแล้วนะครับแบบฝึกหัดวิธีการฝึกซ้อมแล้วก็ความคิดและก็แนวคิด แต่ผมติ่งอยู่นิดนึงนะครับคือว่าการที่คุณจะสอนหรือจะซ้อมนะครับจะสอนคนที่เขาตี Double Paradiddle ได้เนี่ยแน่นอนนะครับคนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานในการตี Rudiment มาก่อนหน้านั้นแล้วอย่างน้อย 8 อันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นลำดับที่ 9 ละอย่างน้อย 8 อันนะครับและขาดไม่ได้เลย Single Double แล้วก็ Single Paradiddle Inward Paradiddle พวกนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับสมมุติที่ต่างว่าคุณตีได้ละ 8 อันแรก จากหนังสือเล่มนี้นะจากหนังสือเล่มนี้นะครับ Rudiment ลำดับที่ 1 2 ถ้าผมจำไม่ผิดลำดับที่ 1 คือ Single Stroke ลำดับที่ 2 คืออะไรครับ คือ Flam ลำดับที่ 3 คือ Double Stroke ลำดับที่ 4 คือ Five Stroke Roll นะฮะลำดับที่ 5 คือ Paradiddle ลำดับที่ 6 คือ Inward Paradiddle อ่าฮะลำดับที่ 7 คือ Reverse Paradiddle เฮ้ยขาดไปอันนึงขาดไปอันนึง ขาดไปอันนึงอ๋อลำดับที่ 5 เป็น Daggaret ก่อนนะครับลำดับที่ 5 เป็น Daggaret นะครับลำดับที่ 6 เป็น Single Paradiddle นะครับลำดับที่ 7 เป็น Inward Paradiddle ลำดับที่ 8 คือ Reverse Paradiddle แล้วก็ลำดับที่ 9 สมมุติว่าเรา finish มันหมดแล้ว 8 อันเนี่ยเราตีมันได้หมดแล้วดูย้อนหลังได้นะฮะ EP ที่ 301 นะฮะเปิดหนังสือแล้วซ้อมตามกันได้เลยตั้งแต่ EP ที่ 301 นะคือซีซั่นที่ 2 นะครับเราตะลุยกันมาจนถึงลำดับที่ 9 ซึ่งเป็น Double Paradiddle นะครับสอนไปแล้วในแบบฝึกหัดแรกลำดับที่ 1 วันนี้เราจะมาอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 2 นะครับ เพราะผมอธิบายไปครั้งที่แล้วว่า เจ้าตัวของ Rudiment Double Paradiddle เนี่ยเป็น Rudiment นะครับที่มี จำนวน 6 ตัวนะครับ 6 ตัวนะครับ แล้วตัวของ Rudiment ตัวนี้เนี่ยเมื่อถ้าเกิดคุณขึ้นด้วยมือขวาคุณตีครบ 6 ตัวเนี่ยมันจะโยนมือของคุณเนี่ยไปเป็นมือซ้ายลงจังหวะนะครับหรือมือซ้ายเป็นหลักนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะตีให้ครบรอบ1 cycle คือกลับมาที่มือขวาอีกหนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะต้องตีโน้ตทั้งหมด 12 ตัวครับหรือ 2 กรุ๊ปนั่นเองนะครับผมนะเห็นไหมครับ 6 ตัว 1 ชุดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการฝึกซ้อมอีกวิธีหนึ่งและเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะ นิยมมากๆสำหรับในการตีเจ้าตัวของ Double Paradiddle เนี่ยคือการตีมันแบบกรุ๊ป3ครับหรือว่ากรุ๊ปของ 6 พยางค์นั่นเองนะครับ pattern มือเป็นยังไงจำได้ไหมฮะสอนไปแล้ว ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายนะฮะ คุณจะตีไม่มี accent ก็ได้ หรือจะตีแบบมี accent ก็ได้ นะครับ เป็น double paradiddle หมดเลย วันนี้เราจะสอนมันในรูปแบบของ3พยางค์นะฮะใครที่ตีไม่ได้ หรือว่าใครที่กำลังจะสอนเด็กนักเรียนตอนนี้เด็กนักเรียนตีแบบหัดเบอร์ที่1ได้แล้วใครจำแบบหัดที่1ได้บ้างนะครับจำไม่ได้เปิดดูดิแบบหัดที่1นะครับก็จะเป็นการฝึกซ้อมในลักษณะของ Double Paradiddle เหมือนกันแต่เป็นการฝึกซ้อมในลักษณะรูปแบบของ 16 โน้ตสมมุติว่าอาจารย์นะฮะได้สอนแบบวันที่1นักเรียนไปแล้วนะครับแล้วนักเรียนได้ทำได้แล้วนะครับ1และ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 อย่างนี้นะครับ นะฮะนักเรียนทำได้แล้ววันนี้อาจารย์บอกโอเคนักเรียนเธอเยี่ยมมากนะครับเธอได้เรียนรู้นะครับ Double Paradiddle ไปแล้วในรูปแบบของ 16 โน้ตหรือเขบ็ต2ชั้นนะครับวันนี้อาจารย์นะครับจะมาสอนนะฮะเด็กๆทุกคนนะครับให้ตี Double Paradiddle ได้ในรูปแบบของ6พยางค์หรือ3พยางค์นั่นเองนะครับผมนะฮะคราวนี้ง่ายๆเลยครับทุกคนไปดูที่แบบฝึกหัดเบอร์2เลยครับ exercise 2 นะครับจะเห็นว่าในแบบฝึกหัดเนี่ยมีทั้งหมด8บรรทัดนะครับแล้วใน8บรรทัดเนี่ยนะครับจะมีตัวเลขอยู่2ตัวที่ทุกคนจะเห็นอยู่คือตัวเลขของ3กับตัวเลขของ6นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันหมายถึงว่า3เนี่ยหมายถึงคุณตี3ตัวนั้นใน1จังหวะหรือภาษาบ้านๆที่เราเรียกกันเนี่ยก็คือ3พยางค์นั่นเองนะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะตี3พยางค์ได้ก็คือ1จังหวะเนี่ยเราตีโน้ตไป3ตัวนะครับที่มีช่องไฟเท่าๆกันอันนี้เราเรียกว่า3พยางค์นะครับแล้วก็อีก1กลุ่มนะครับทุกคนจะเห็นเลข6บนนั้นนะครับแน่นอนครับเหมือนกันครับก็คือการเล่นโน้ต6พยางค์ก็คือการตี6ตัวนะฮะใน1จังหวะที่มีช่องไฟเท่าๆกันนะครับผมนะแต่ในแบบฝึกหัดนี้นะครับจะเป็นการเขียน6นะฮะเลข6แต่ว่ามันยังไม่มี6ตัวนะยังไม่มี6ตัวแต่ว่าเราดูเราน่าจะเข้าใจแหละคือผมเขียนซอยไว้ให้ดูก่อนว่าจริงๆมันจะมี6ตัวแต่เราตีอ้างอิงจากห้องแรกที่เป็น3ฟังผมพูดอาจจะงงๆต้องลองทำดูเลยนะครับผมนะฮะ พื้นฐานนะครับคุณจะต้องตีให้ได้นะครับแบบฝึกหัดเบอร์ที่1คุณต้องตีให้ได้ก่อนนะครับสมมุติคุณตีได้ละทุกคนเรียนรู้เรื่องของ3พยางค์กันแล้วด้วยก็คือ1จังหวะตี3ตัวนะครับผมนะ1 2 3 1 2 3 1จังหวะเราใส่ไป3ตัวโน้ตนะครับผมโอเคคุณต้องตีให้นี้ได้ แบบฝึกหัดนี้นะครับจะแบ่งนะครับเป็นชุดถ้าเราดูแบบชุดใหญ่ๆเลยจะมีทั้งหมด3ชุดชุดหนึ่งเนี่ยจะกินไป2บรรทัดนะครับชุดหนึ่งจะกินไป2บรรทัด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 เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดนี้เนี่ยนะครับนะฮะแบบฝึกหัดนี้เนี่ยจะมีโน้ตทั้งหมดนะครับที่เป็นชุดเนี่ย4ชุด 4ชุดที่เราใช้ฝึกกันนะครับผมไม่ยากเนาะนะฮะแบบฝึกหัดนะครับห้องแรกนะครับนะฮะห้องแรกหรือห้องเลขคี่ดูห้องเลขคี่ก็ได้ห้อง1ห้อง3ห้อง 5 ห้อง 7 นะครับ ห้องฝั่งซ้ายนะครับ ดูจำแบบฝึกหัดนะครับ จะเป็นห้องที่เรียกว่าเป็นโน้ตเช็คนะครับ หรือเป็นโน้ตธีมใหญ่ที่ให้เราเข้าใจว่า stroke มันทำงานอย่างไรนะครับ และโน้ตที่เป็นโน้ตห้องเลขคู่นะครับที่อยู่ทางด้านขวานะครับ ก็คือโน้ตห้องที่ 2 ห้องที่ 4 ห้องที่ 6 ห้องที่ 8 คือโน้ตย่อยที่เราจะใช้ในการฝึก Double Paradiddle โอเคไหมครับนะอ่ะคราวนี้ผมจะอธิบายให้ดูห้องแรกก่อนเราดูห้องแรกก่อนครับ ห้องแรกคือ 3 พยางค์นะครับ ขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายอ่ะฟังดีๆนะฮะนักเรียนตั้งใจฟังดีๆ ปกติเวลาเราเห็นโน้ตเนี่ยนะครับ เราจะต้องเล่นเป็น triplet นะฮะเล่นเป็น triplet นะฮะ triplet เนี่ยก็คือ1 stroke เนี่ยเราเหวี่ยงไป1 stroke เนี่ยเราให้ไม้มันเด้ง 3 ครั้ง นะครับนะฮะเหวี่ยงไป1 stroke แล้วยกไม้ขึ้น อันนี้เราเรียกว่า triplet นะครับผมขยบโน้ตนี้จะได้เห็นมือนะครับ triplet นะฮะ เหวี่ยงมือลงไปได้โน้ต3ตัว นะโอเคปกติเราเล่นนะฮะโน้ตนี้เราต้องใช้ triplet อันนี้คือปกตินะนักเรียนฟังดีๆนะครับ ปกติเราจะต้องใช้ triplet แต่นะฮะ แต่ในแบบฝึกหัดนี้นะครับผมเราเห็นโน้ตนี้ ผมจะให้ทุกคนเล่น single stroke 3 ตัวนะ เราเห็น triplet นะฮะหรือว่า 3 พยางค์เนี่ยขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายปกติมือกลองต้องเล่น triplet แบบนี้ triplet แบบนี้คือขวาซ้ายขวาเป็นอย่างนี้ ขวาซ้ายขวาซ้ายอย่างนี้นะ ปกติต้องเล่นแบบนี้ แต่สำหรับแบบฝึกหัดนี้ผมจะให้เล่นเป็น single stroke 3 ตัวนะครับ เหตุเพราะว่า สำหรับ triplet ที่อยู่ในแบบฝึกหัดที่2เนี้ย เราไม่ต้องการที่จะซ้อม triple stroke แต่เราต้องการที่จะซ้อม double paradiddle ในรูปแบบของ 3 พยางค์ โอเคนะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตี triplet นะครับในห้องแรกนะฮะ เราไม่ได้เอาไปใช้ในห้องที่ 2 เราไม่ได้เอาไปใช้ในห้องที่ 2 เพราะฉะนั้นเราจะตีไปทำไมครับ เราจะซ้อมไปทำไม เราจะต้องซ้อม stroke นะครับในห้องแรกที่เราจะเอาไปใช้ในห้องที่2นะครับ ในห้องที่ 2 เราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ stroke อะไร ใครที่ดูในแบบฝึกหัดแรกมาแล้วนะครับ หรือใน EP ที่แล้วคือ 325 มาแล้วเนี่ยจะทราบแล้วว่าการที่เราฝึกนะครับ double paradiddle เนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากการตี single stroke 2 ครั้งกับ double stroke 1 ครั้งในข้างเดียวนะครับ เป็น single single double ถูกไหมครับนะฮะเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับนะฮะในการที่เราจะตีเจ้าตัวของ double paradiddle ในรูปแบบของ 3 พยางค์ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยคือ loop ครับ คือ rhythm ของมันนะฮะจากการเป็น2ชั้นเป็น 3 พยางค์แต่ stroke ครับยังคงเดิม Stroke ยังคงเดิมเพราะเราต้องการให้สำเนียงหรือเสียงของ rudiment มันออกมาเหมือนเดิมครับออกมาเช่นเดิมเราแค่ต้องการเปลี่ยนเรื่องของ groove เรื่องของ rhythm ของมันเท่านั้นแต่เราไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนเรื่องของ dynamic function ในส่วนของ articulation หรือสำเนียงของมันเลยเราต้องการสำเนียงเดิมครับเราต้องการสำเนียงของ double paradiddle เหมือนเดิม ฟังดีๆนะถ้าเกิดเราต้องการให้ได้สำเนียงเหมือนเดิมสิ่งที่เราต้องทำคือต้องใช้ stroke เหมือนเดิม นะฮะเปลี่ยนแค่ rhythm โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้สมมติว่าทุกคนเข้าใจแล้วห้องแรกนะฮะหรือห้องที่เป็นเลขคี่ทั้งหมดเนี่ยคุณจะต้องใช้ single stroke ในการตีมันครับก็คือขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายนะฮะแต่ single stroke ในที่นี้เนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เป็น perfect stroke หมดเลยอย่างนี้ นะฮะไม่จำเป็นนะครับเราสามารถที่จะใช้ข้อมือกับนิ้วอย่างเดียวอาจจะปิดกล้ามเนื้อหนึ่งได้เป็นอย่างนี้ครับ นะครับเพราะมันเป็นลักษณะของการเช็คเฉยๆนะครับเอาง่ายๆคือว่า อย่าตี triplet ให้ผมแล้วกันสำหรับห้องแรกนะครับขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้าย แบบนี้นะครับขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายง่ายๆนะครับ โอเคนะ เหมือนภาพจะกระตุกนิดนึงผมยังงงอยู่เกิดอะไรขึ้นอยู่สักครู่ รายงานกันเข้ามาได้นะครับว่าภาพอะไรเป็นยังไงนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน นะครับนะมีคำถามเข้ามานิดนึงนะครับ คุณสูงสุดนะครับสวัสดีครับวันนี้ฝนตกครับเลยซ้อมเพลงAlice Lane สักนิดนะคลาสสิกมากๆโอเคต่อนะครับผมนะฮะ เราลองมาดูแบบฝึกหัดเลยนะครับสำหรับห้องแรกนะครับ ห้องแรกนะครับขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายโอเคลองดูนะครับ ขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายไม่ยากนะครับห้องที่2ครับไอ้ขวาขวาขวาเนี่ยยังคงที่เหมือนเดิมนะครับขวาขวาขวายังคงที่เหมือนเดิมนะครับ แต่เราเพิ่มตัวขัดเข้าไป1ตัวครับในตัวระหว่างตัวที่1กับตัวที่2ครับแทนที่จะเล่นเป็น1 2 3ธรรมดาเราเล่นเป็น1และ2 3แบบนี้นะฮะหรือโน้ตชุดนี้มันคล้ายๆลักษณะจะเป็น hertha นั่นเองแต่ว่ามันไม่ใช่ hertha นะครับถ้าเป็น hertha เนี่ยมันจะเป็น double แบบนี้ครับ มันจะเป็นซ้ายแบบนี้นะมือขวามันจะเป็น double นะครับใครที่ ดูในส่วนของคลิปที่ผมสอนไปในเรื่องของ Hertha แล้วจะรู้ว่า Hertha เนี่ยคือการผสมกันระหว่าง double กับซิงเกิล นะครับโอเคมันไม่ใช่ Hertha นะมันคือขวาซ้ายขวาขวา นะในจังหวะต่อไปก็คือซ้ายขวาซ้ายซ้ายโอเคนะครับขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายนะฮะตามนี้เลยตามนี้เลย ผมไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นคอมหน้าจอผมมันกระตุกเนาะแต่สักครู่ คุณยิ่งยศนะครับสวัสดีครับอาจารย์นะครับสวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เหมือนจะกระตุก เกิดอะไรขึ้นเงียบไปเลย อ๋อคุณ LK นะครับคุณเมือง LK สวัสดีครับอาจารย์นะคุณยิ่งยศบอกว่าสระบุรีเสียงชัดแต่ภาพดีเลนและกระตุกครับผมนะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวขอแก้ไขก่อน ไม่มั่นใจสักครู่นะฮะ